สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยค่ะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 22 กันยายน พศ 2563 ค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ ก็มาพบกับดาวเด่น 6 ดวงเช่นเดิมค่ะ ท่านใดที่อยากจะมาเรียนเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านโหราศาสตร์ ขั้นพื้นฐานหรือวิชาอื่นๆ สามารถแอดไลน์กันมาได้หรือโทรสอบถามกันมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ หรือท่านใดที่สะดวกในการเดินทางจะมาพบปะพูดคุยกันก็สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้ที่ลงสถานีช้างเอราวัณนะคะ เดินย้อนกลับมาทางช้างก็สถาบันจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ จะมีต้นมะพร้าวอยู่ด้านหน้า แล้วก็ตึกสีส้มๆเห็นได้ชัดเลยค่ะ ก็วันนี้เรามาพบกับดาวเด่น 6 ดวงเลยนะคะ ดาวเด่นดวงแรกค่ะ คือดาว 5 ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ ดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ คือดาว 7 นะคะก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมเช่นกันนะคะ ดาว 7 หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะ คือดาว 4 ค่ะ ดาว 4 นะคะ หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวที่ 4 นะคะ คือดาว 6 ค่ะ ดาว 6 หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์และยังเป็นราชาโชค เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 7 หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางนะคะ และดาวเด่นตัวที่ 5 ประจำวันนี้คือดาวศูนย์ค่ะ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางค่ะ และดาวเด่นตัวสุดท้ายค่ะ คือดาว 3 ค่ะ ดาว 3 หรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่ 2 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ อาจารย์แอนก็จะคัดเหลือ 4 ดวงเช่นเดิมตามที่ชอบค่ะ 5 ค่ะ 4 ค่ะ 0 ค่ะ 3 นะคะ วันนี้ที่ชอบมากที่สุดคือ 3 ค่ะ จริงๆแล้วอาจารย์ชอบ 2 ตัวแหละ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่ชอบตัวเดียวก็อาจารย์แอชอบ 3 นะคะ อาจารย์แอชอบ 5 3 2 ตัวเนาะ ก็จริงๆแล้วสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ ขอให้ทุกท่านเฮงรับโชคนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งท่านใดอยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์สามารถแอดไลน์ตาม ID ข้างล่างนี้ แล้วก็แจ้งกับทีมงานค่ะ มาจากรายการฮานอยพารวยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะดึงเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ